เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่มพิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 56 หน้า 83 ถึงหน้า 89 ปัญจาวุธชาดกว่าด้วยการบรรลุธรรมอันเกษมนรชนใดมีจิตไม่ท้อถอยมีใจไม่หดหู่เจริญกุศลธรรมเพื่อบรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะนรชนนั้นพึงบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นสังโยชน์ทั้งปวงโดยลำดับจบปัญจาวุธชาดกที่ 5 อรรถกถาปัญจาวุธชาดกที่ 5 พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภภิกษุผู้มีความเพียรย่อหย่อนรูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าโยอลีเนนะจิตเตนะดังนี้ พระบรมศาสดาตรัสเรียกภิกษุนั้นมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุจริงหรือที่เขาว่าเธอเป็นผู้มีความเพียรย่อหย่อนเมื่อเธอกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุแม้ในกาลก่อนบัณฑิตทั้งหลายกระทำความเพียรในที่ที่ควรประกอบความเพียรก็ได้บรรลุถึงราชสมบัติได้แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในคัพโพธรพระอัครมเหสีของพระราชาพระองค์นั้นในวันที่จะถวายพระนามพระโพธิสัตว์ราชตระกูลได้เลี้ยงพราหมณ์108ให้อิ่มหนำด้วยของที่น่าปรารถนาทุกๆประการแล้วสอบถามลักษณะของพระกุมารพวกพราหมณ์ผู้ฉลาดในการทำนายลักษณะเห็นความสมบูรณ์ด้วยลักษณะแล้วก็พากันทำนายว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพระกุมารสมบูรณ์ด้วยบุญญาธิการเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตแล้วจักต้องได้ครองราชสมบัติจักมีชื่อเสียงปรากฏด้วยการใช้อาวุธ5ชนิดเป็นอัครบุรุษในชมพูทวีปทั้งสิ้นเพราะเหตุได้ฟังคำทำนายของพราหมณ์ทั้งหลายเมื่อจะขนานพระนามก็เลยขนานให้ว่าปัญจาวุธกุมารครั้นพระกุมารนั้นถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้วมีพระชนได้16พรรษาพระราชาตรัสเรียกมาแล้วรับสั่งว่าลูกรักเจ้าจงเรียนศิลปศาสตร์เถิดพระกุมารกราบทูลถามว่ากระหม่อมฉันจะเรียนในสำนักของใครเล่าพระเจ้าข้าพระราชารับสั่งว่าไปเถิดลูกจงไปเรียนในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมกณตักกะศิลานครแคว้นคันธาระและพึงให้ทรัพย์นี้เป็นค่าบูชาคุณอาจารย์แก่ท่านด้วยแล้วพระราชทานทรัพย์ 1,000 ส่งไปแล้วพระราชกุมารเสด็จไปในสำนักทิสาปาโมกนั้น รับอาวุธ5ชนิดที่อาจารย์ให้กราบลาอาจารย์ออกจากนครตักกศิลาเหน็บอาวุธทั้งห้ากับพระกายเสด็จดำเนินไปทางเมืองพาราณสีพระองค์เสด็จมาถึงดงตำบลหนึ่งเป็นดงที่สิเลสโลมยักษ์สิงสถิตอยู่ครั้นพวกมนุษย์เห็นพระกุมารที่ปากดงพากันห้ามว่าพ่อมานพผู้เจริญท่านอย่าเข้าไปสู่ดงนี้ในดงนี้นั้นมียักษ์ชื่อสิเลสโลมะสิงอยู่มันทำให้คนที่มันพบเห็นตายมามากแล้วพระโพธิสัตว์ระวังพระองค์ไม่ครั่นคร้ามเลยมุ่งเข้าดงถ่ายเดียวเหมือนไกลสอนราชสีห์ผู้ไม่ครั่นคร้ามฉะนั้นพอไปถึงกลางดงยักษ์ตนนั้นมันก็แปลงกายสูงชั่วลำตาลศีรษะเท่าเรือนยอดในตาแต่ละข้างขนาดเท่าล้อเกวียนเขี้ยวทั้งสองแต่ละข้างขนาดเท่าปลีตูมหน้าขาวท้องด่างมือเท้าเขียวแล้วสำแดงตนให้พระโพธิสัตว์เห็นร้องว่าเจ้าจะไปไหนหยุดนะเจ้าต้องเป็นอาหารของเราครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ตวาดมันว่าไอ้ยักษ์เราเตรียมตัวแล้วจึงเข้ามาในดงเจ้าอย่าเผลอตัวเข้ามาใกล้เราเพราะเราจะยิงเจ้าด้วยลูกศรอาบยาพิษให้ล้มลงตรงนั้นแหละแล้วใส่ลูกศรอาบยาพิษอย่างแรงยิงไปลูกศรไปติดอยู่ที่ขนของยักษ์ทั้งหมดพระโพธิสัตว์ปล่อยลูกศรไปติดติดกันลูกแล้วลูกเล่าทยอยออกไปด้วยอาการอย่างนี้สิ้นลูกศรถึง50ลูกทุกทุกลูกไปติดอยู่ที่ขนของมันเท่านั้นยักษ์สลัดลูกศรทั้งหมดให้ตกลงที่ใกล้ๆเท้าของมันนั่นแหละแล้วรี่เข้าหาพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์กลับตวาดมันอีกแล้วชักพระขรรค์ออกฟันพระขรรค์ยาว33นิ้วก็ติดขนมันอีกทีนั้นจึงแทงมันด้วยหอกซัดแม้หอกซัดก็ติดอยู่ที่ขนนั่นเองครั้นพระโพธิสัตว์ทราบอาการที่มันมีขนเหนียวแล้วจึงตีด้วยตระบองแม้ตระบองก็ไปติดที่ขนของมันอีกนั่นแหละพระโพธิสัตว์ทราบอาการที่มันมีตัวเหนียวเป็นต้นก็สำแดงสีหนาฏอย่างไม่ครั่นคร้ามประกาศก้องร้องว่าเฮ้ยไอ้ยักษ์เจ้าไม่เคยได้ยินชื่อเราผู้ชื่อว่าปัญจาวุธกุมารเลยหรือเมื่อเราจะเข้าดงที่เจ้าสิงอยู่ก็เตรียมอาวุธมีธนูเป็นต้นเข้ามาเราเตรียมพร้อมเข้ามาแล้วทีเดียววันนี้เราจักตีเจ้าให้แหลกเป็นจุนวิจุนไปเลยพลางโถมเข้าไปต่อยด้วยมือข้างขวา มือข้างขวาก็ติดขนต่อยด้วยมือซ้ายมือซ้ายก็ติดอีกเตะด้วยเท้าขวาเท้าขวาก็ติดเตะด้วยเท้าซ้ายเท้าซ้ายก็ติดคิดว่าต้องกระแทกให้มันแหลกด้วยศีรษะแล้วก็กระแทกด้วยศีรษะแม้ศีรษะก็ไปติดที่ขนของมันเหมือนกันพระโพธิสัตว์ติดตรึงแล้วในที่ทั้งห้าแม้จะห้อยโตงเตงอยู่ก็ไม่กลัวไม่สะทกสะท้านเลยยักษ์จึงคิดว่าบุรุษนี้เป็นเอกเป็นดุจบุรุษสีหะเป็นบุรุษอาชาในไม่ใช่บุรุษธรรมดาถึงจะถูกยักษ์อย่างเราจับไว้แม้มาดว่าความสะดุ้งก็หามีไม่ในทางนี้เราฆ่าคนมามากไม่เคยเห็นบุรุษอย่างนี้สักคนหนึ่งเลยเพราะเหตุไรหนอบุรุษนี้จึงไม่กลัวยักษ์ไม่อาจจะกินพระโพธิสัตว์ได้จึงถามว่าดูก่อนมานพเพราะเหตุอะไรหนอท่านจึงไม่กลัวตายพระโพธิสัตว์ตอบว่ายักษ์เอ๋ยทำไมเราจักต้องกลัวเพราะในอัตภาพหนึ่งความตายนั้นเป็นของแน่นอนทีเดียวอีกประการหนึ่งในท้องของเรามีวชิราวุธถ้าเจ้ากินเราก็จักไม่สามารถทำให้อาวุธนั้นย่อยได้อาวุธนั้นจักต้องบาดไส้พุงของเจ้าให้ขาดเป็นชิ้นๆเล็กบ้างใหญ่บ้างทำให้เจ้าถึงสิ้นชีวิตได้ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้เราก็ต้องตายกันทั้งสองคนด้วยเหตุนี้เราจึงไม่กลัวตายในว่าคำว่าวชิราวุธนี้พระโพธิสัตว์ตรัสหมายถึงอาวุธคือญาณในภายในของพระองค์ยักษ์ฟังคำนั้นแล้วคิดว่ามานพนี้คงพูดจริงทั้งนั้นชิ้นเนื้อแม้ขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียวจากร่างกายของบุรุษสีหะผู้นี้ถ้าเรากินเข้าไปในท้องแล้วจักไม่อาจให้ย่อยได้เราจักปล่อยเขาไปดังนี้แล้วเกิดกลัวตายจึงปล่อยพระโพธิสัตว์กล่าวว่าพ่อมานพท่านเป็นบุรุษสีหะเราจักไม่กินเนื้อของท่านละท่านพ้นจากเงื้อมือของเราเหมือนดวงจันทร์พ้นจากปากราหูเชิญท่านไปเถิดมวลญาติมิตรจะได้ดีใจลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงตรัสกับยักษ์ว่าดูก่อนยักษ์เราต้องไปก่อนส่วนท่านได้กระทำอกุศลไว้ในครั้งก่อนแล้วจึงได้เกิดเป็นผู้ร้ายกาจมืออาบด้วยเลือดมีเลือดเนื้อของคนอื่นเป็นภักษาแม้ถ้าท่านดำรงอยู่ในอัตภาพนี้ยังจักกระทำอกุศลกรรมอยู่อีกก็จักไปสู่ความมืดมนจากความมืดมนนับแต่ท่านพบเราแล้วเราไม่อาจปล่อยให้ท่านทำอกุศลกรรมอยู่ได้แล้วจึงตรัสโทษของทุศีลกรรมทั้งห้าโดยนัยยะมีอาทิอย่างนี้ว่าขึ้นชื่อว่ากรรมคือการยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไป ย่อมทำให้สัตว์เกิดในนรกในกำเนิดดิรัจฉานในเปตวิสัยและในอสุรกายครั้นมาเกิดในมนุษย์เล่าก็ทำให้เป็นคนมีอายุสั้นแล้วทรงแสดงอานิสงส์ของศีลทั้งห้าขู่ยักษ์ด้วยเหตุต่างๆทรงแสดงธรรมทรมานจนหมดพยศร้ายชักจูงให้ดำรงอยู่ในศีลห้ากระทำยักษ์นั้นให้เป็นเทวดารับพลีกรรมในดงนั้นแล้วตักเตือนด้วยอัปปมาทธรรมออกจากดงบอกแก่มนุษย์ที่ปากดงสอดอาวุธทั้งห้าประจำพระองค์เสด็จไปสู่กรุงพาราณสีเฝ้าพระราชบิดาพระราชมารดาภายหลังได้ครองราชย์ก็ทรงปกครองโดยธรรมทรงบำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้นเสด็จไปตามยถากรรมพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วครั้นตรัสรู้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ใจความว่านรชนผู้ใดมีจิตไม่ท้อแท้มีใจไม่หดหู่บำเพ็ญกุศลธรรมเพื่อบรรลุความเกษมจากโยคะนรชนผู้นั้นพึงบรรลุความสิ้นสังโยชน์ทุกอย่างโดยลำดับดังนี้ในพระคาถานั้นประมวลความได้ดังนี้บุรุษใดมีใจไม่หดหู่คือไม่ท้อแท้รวนเรมีใจไม่หดหู่โดยปกติเป็นผู้มีอัธยาศัยแน่วแน่มั่นคงจำเริญเพิ่มพูนธรรมที่ได้ชื่อว่ากุศลได้แก่โพธิปักขิยธรรม37ประการเพราะเป็นธรรมที่ปราศจากโทษบำเพ็ญวิปัสสนาด้วยจิตอันกว้างขวางเพื่อบรรลุความเกษมจากโยคะทั้งสี่คือพระนิพพานบุรุษนั้นยกขึ้นซึ่งไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารทั้งมวลอย่างนี้แล้วยังโพธิปักขิยธรรมที่เกิดขึ้นจำเดิมแต่วิปัสสนายังอ่อนให้เจริญพึงบรรลุพระอรหัตผลอันถึงกาลนั้นว่าความสิ้นสังโยชน์ทุกอย่างเพราะบังเกิดแล้วในที่สุดแห่งมรรคทั้งสี่อันเป็นเหตุสิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งหมดมิได้เหลือเลยแม้สักสังโยชน์เดียวโดยลำดับพระบรมศาสดาทรงถือเอายอดพระธรรมเทศนาด้วยพระอรหัตผลด้วยประการฉนี้ในที่สุดทรงประกาศจตุราริยสัจหมายถึงอริยสัจสี่ในเวลาจบสัจธรรมภิกษุนั้นได้บรรลุพระอรหัตผลแม้พระบรมศาสดาก็ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่ายักษ์ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระองคุลิมานส่วนปัญจาวุธกุมารได้มาเป็นเราตถาคตฉนี้แลจบอรรถกถาปัญจาวุธชาดกที่5